เดียไม่อยากตัดสินว่ามันคืออะไรอะแต่อย่างที่เดียบอกว่าเดียเชื่อมั่นว่าทางรอดเดียวของประชาธิปัตย์คือทางที่ต้องรื้อฟื้นอุดมการณ์เท่านั้นค่ะ เมื่อทิศทางพรรคเป็นเช่นนี้ณวันนี้ก็คือเดียขอตัดสินใจว่าเดียจะไม่รับตำแหน่งใดๆแต่ว่าเดียจะยังคงทำงานสิ่งที่เดียได้เคยให้สัญญาไว้กับประชาชน สิ่งที่เดียตั้งใจมาลง รับสมัครเลือกตั้งพรรคประชาหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นั่นก็เพราะว่า ตัวเดียเองแม้จะเพิ่งได้มีโอกาสเดินเข้ามาร่วมทำงานกับพรรคประชาธิปัตย์แต่เราก็ตั้งใจเดินมาด้วยอุดมการณ์ด้วยความหวัง ที่เราเชื่อมั่นและศรัทธาในพรรคประชาธิปัตย์ ในวันที่พรรค พ่ายแพ้การเลือกตั้งเหลือสสเพียงยี่สิบห้าคน เดียวว่ามันเป็นสิ่งที่สมาชิกทุกคนก็ได้รู้สึกที่ หวาดหวั่นแล้วก็กลัวว่าอนาคตของพรรคหลังจากนี้จะเป็นเช่นไร เหมือนที่เดียได้พูดกับพี่ๆสื่อมวลชนไปในครั้งแรกว่าวันนี้พรรค กำลังยืนอยู่บนทางแพร่งสองทางคือหนึ่งเราจะเข้าไปสู่อำนาจเพื่อที่ จะใช้ระบบอุปถัมภ์ ที่วันหนึ่ง เมื่อไม่มีจะให้หรือให้สักเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอ เราก็ทำได้แค่เพียงหวังว่าประชาชนจะให้โอกาสเราอีกครั้ง หรือ การใช้อุดมการณ์ จิตวิญญาณของพรรคประชาธิปัตย์ ในการที่ทำงานซื่อตรงกับประชาชนในการที่จะยึดหลักของความถูกต้องเพื่อประชาชน และมันก็เป็นหนทางที่เราทำสำเร็จที่ได้รับแรงศรัทธาจากประชาชนมาตลอด เจ็ดสิบเจ็ด ปี เดียว่าวันนี้สิ่งที่ตัวเดียเองแม้จะเพิ่งมาทำงานกับประชาธิปัตย์แต่เดียก็ได้ทบทวนแล้วว่าสิ่งที่ประชาธิปัตย์เคยทำสำเร็จในอดีตและความผิดพลาดที่ทำให้เราพ่ายแพ้ในการเลือกตั้ง มันไม่ได้เกิดขึ้นจากปัญหาเรื่องโครงสร้างพรรคหรือปัญหาการทำงานภายในใดๆเลย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเพราะว่าเราไม่สามารถ สร้างอุดมการณ์สร้างจุดยืนทางการเมืองที่ชัดเจนเพื่อเป็นความหวังและเป็นทางเลือกให้กับพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ต่างหาก และในวันที่เดียกลัวที่สุดก็คือในวันที่ประชาธิปัตย์กำลังยืนอยู่บนสองทางแพร่งนี้ ว่าประชาธิปัตย์จะกลับมาฟื้นฟูอุดมการณ์ได้สำเร็จหรือประชาธิปัตย์กำลังจะเปลี่ยนไปแล้วเดียจึงขอเลือกตัดสินใจที่จะลงมือทำ ว่า เมื่อเป็นเช่นนั้น ในสิ่งที่เดียเชื่อว่าทางรอดทางเดียวของประชาธิปัตย์ก็คือการรื้อฟื้นจิตวิญญาณการสวมจิตวิญญาณของพรรคประชาธิปัตย์ที่ยึดมั่นในอุดมการณ์ในวิถีทางที่บริสุทธิ์เหมือนที่อดีตหัวหน้าพรรคทั้งแปดท่านได้ทำมาตลอดนั่นคือทางรอดเดียวของประชาธิปัตย์ เดียคงต้องขอประเมินขอทบทวนแล้วก็คงรอดู ว่าทิศทางหลังหลังจากนี้ของพรรคจะเป็นเช่นไรค่ะแต่อย่างที่บอกว่าแนวทางหลักของเดียมันง่ายมากๆเลยและเดียว่ามันก็เป็นแนวทางหลักสำหรับนักการเมือง ก็คือว่าเราก็ต้องเลือกที่จะทำงานกับพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์ตรงกันแต่ถ้าหากว่าอุดมการณ์ของเราไม่ตรงกับพรรคการเมืองแล้วก็คงเป็นเรื่องของเรามากกว่าที่จะต้องพิจารณาตัวเองค่ะว่ายังสมควรที่จะทำงานกับพรรคต่อหรือไม่
ใช้เวลาจะตัดสินใจกี่วันนะคะ ที่เราว่าจะประเมินว่าจะอยู่ต่อหรือว่าจะไปอะค่ะ
ยังไม่ทราบอะค่ะก็คงรอดูเดียคิดว่า เมื่อถึงเวลามันก็คงจะมีสัญญาณอะไรที่จะบอกเราเองว่าว่าวันไหนมันคงไม่ใช่แล้วจริงๆ
รอดูได้ไหมรอดูว่าหัวหน้าพรรคคนใหม่กรรมการบริหารพรรค ไหมคะ
ก็จะรอดูเดียก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับสมาชิกพรรคทุกๆคนค่ะว่า ทิศทางหลังจากนี้ที่จะขับเคลื่อนไปจะเป็นเช่นไรอะค่ะก็คงยังไม่ได้ที่จะเร่งตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในวันนี้เพียงแต่ว่าอย่างที่เดียบอกว่า เมื่อทิศทางพรรคเป็นเช่นนี้ณวันนี้ก็คือเดียขอตัดสินใจว่าเดียจะไม่รับตำแหน่งใดๆแต่ว่าเดียจะยังคงทำงานสิ่งที่เดียได้เคยให้สัญญาไว้กับประชาชนในเรื่องของการขับเคลื่อนกฎหมายต่างๆในช่วงที่เดียได้หาเสียงการเลือกตั้งและได้ไปสัญญาไว้กับประชาชนตรงจุดนี้งานสิ่งใดที่เป็นการทำเพื่อประชาชนเดียจะยังคงทำต่อแต่การที่จะเข้าร่วมกิจกรรมการขับเคลื่อนดำเนินงานของพรรคเดียจะของดเว้นก่อนในช่วงนี้จนกว่าจะเห็นความชัดเจนของพรรคอีกครั้งหนึ่งค่ะ